สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Pulse วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสความหรูหราและพลังที่ซ่อนอยู่ในรถซีดานสมรรถนะสูงจากเยอรมนี BMW M5 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูล M5 ขีดขีดขีด เริ่มจากภายนอก Exterior BMW M5 2026 มาในโฉมใหม่ทั้งหมดโดยใช้โครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเดิม มาพร้อมสีพิเศษ Cherry Smoke เงางามที่ให้มิติของเฉดสีเปลี่ยนไปตามแสงสะท้อน ดูหรูหราสปอร์ตและล้ำอนาคตในเวลาเดียวกัน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้า kidney grille แบบ Active Airstream ที่สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายอากาศ และไฟหน้าเลเซอร์ LED Adaptive ที่มีระยะส่องสว่างไกลกว่า 600 เมตร เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่กลางคืน ส่วนด้านข้างเส้นสายตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง เน้นความโค้งมนและทรงพลังเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้ว ดีไซน์พิเศษจาก M Performance พร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีแดงที่สื่อถึงพลังและความแม่นยำของซีรีส์ M ท้ายรถออกแบบให้ดูดุดันมากขึ้นพร้อมไฟท้าย LED แบบเส้นเรียวยาวใหม่หมดจดและท่อไอเสียคู่สี่ท่อที่ให้เสียงคำรามเร้าใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ขีดขีดขีด ต่อกันที่ภายใน Interior ห้องโดยสารของ BMW M5 2026 ถูกออกแบบให้เป็น ห้องนักบินหรู ที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอย่างลงตัว เบาะนั่งหนังแท้เมริโนพรีเมียมเย็บด้วยด้ายตะเข็บคู่ให้สัมผัสนุ่มหรู ปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว แผงคอนโซลกลางติดตั้งจอ Curved Display 14.9 นิ้วพร้อมระบบปฏิบัติการ BMW iDrive 8.5 ที่ตอบสนองรวดเร็วรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและท่าทาง Gesture Control มีระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้กว่า 30 เฉดสี เสริมบรรยากาศให้ดูหรูและเท่ในทุกสภาพแสง นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกพาโนรามา ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Harman Kardon และพวงมาลัย M Sport ที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อการควบคุมที่แม่นยำและสมดุล ขีดขีดขีด มาถึงขุมพลัง Performance ใต้ฝากระโปรงของ BMW M5 2026 ซ่อนพลังของเครื่องยนต์ไฮบริด V8 Twin Turbo ขนาด 4.4 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุดถึง 727 แรงม้าและแรงบิดกว่า 1,000 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน MX Drive All Wheel Drive ช่วยให้เกาะถนนได้มั่นคงในทุกสภาพการขับขี่ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 3.4 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เพียงเท่านั้น BMW ยังใส่เทคโนโลยี Adaptive M Suspension ที่ปรับระดับความแข็งของช่วงล่างอัตโนมัติ รวมถึงโหมดขับขี่ M Mode ที่เลือกได้ตั้งแต่ Comfort Sport ไปจนถึง Track Mode เพื่อให้เหมาะกับทุกสไตล์ของผู้ขับ ขีดขีดขีด สุดท้ายคือราคา Price BMW M5 2026 คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 6 ล้าน8แสนบาทสำหรับรุ่นมาตรฐาน และอาจสูงสุดถึง 8 ล้านบาทสำหรับรุ่น Competition ที่มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษและสมรรถนะขั้นสุด ขีดขีดขีด สรุปเลยครับ BMW M5 2026 คือรถที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ความแรงของสนามแข่งบวกความหรูของซีดานระดับผู้บริหาร บวกเทคโนโลยีแห่งอนาคต ถ้าคุณกำลังมองหารถที่สะท้อนความเป็นตัวตนในทุกด้าน นี่คือคำตอบเดียวที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Pulse เพื่ออัปเดตรีวิวรถใหม่สุดหรูจากทั่วโลกก่อนใครครับ